จ้าพี่น้องป้องไป สวัสดีสุขสุขคน ว้าย ลมไหลยุ่งก่อนพี่น้องทั้งเอาทั้ง ทั้งเอาทั้งยุ่งหลาย ลมก็สิเข้าอันนี้ด้วยบัดนี้เนาะ หลายคนก็ว่าแต่ยายบนนั่น ดูยายบล อยู่ในวิดีโออยู่ใน YouTube เหมือนยายบลตัวใหญ่ คือนี่ เอฟ ซี ทั้ง แคนาดาสปป.ลาวเราเป็นคนลาว โทรมาเล่นนำ แต่ประเทศแคนาดา เห็นยายบลไปเสริมจมูกมา ก็เลยอยากได้ข้อมูล เพื่อลบมาไทย มาลาว อยากเฮ็ดเพิ่นว่าก็เลยว่าสิได้สิ search เบิ่ง ว่า คลินิก ของกรกวินกรกวินอยู่ไอ้แถวแถวฝั่งเขต เขตสปป.ลาวมันอยู่บ่อนใดแน่มี ก็เลยถามแล้วว่าสะดวก อยาก ข้ามมาจังหวัดใด ทั้งปากเซทั้งอุบลทั้งหนองคาย ทั้งอีหยังมันไกลแล้วล่ะอุบลไกลเอออุบลไกลได้สิเบิ่งข้อมูลให้ว่า จังหวัดอุบล มีบ่มันมีเบอร์โทรทุกสาขาให้อยู่ ก็สิหาให้เล่า แล้วว่าอัน ข้อยละเบิ่งเจ้าข้อยว่ามันเจ้าผู้ใหญ่แล้วว่าข้อยเห็นเจ้า อยู่ในอัน วิดีโอคือยังผู้ใหญ่เพิ่นว่าก็ติดตามยายบลมาตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่พ่อใหญ่บิวพุ่นละ เห็นยายบลเฮ็ดแล้วแล้วอยากได้ แล้วอยากได้ข้อคือยายบลข้อแล้วมันมันเป็นป่องเป็นป่อง ถ่ายวิดีโอข้อกันไอ้ คุยวิดีโอข้อกันข้อแล้วมันเป็นป่องเป็นป่อง มันอูมข้างทุ่ม ข้างทุ่มข้อป่อง มันเห่าแล้วว่า คอยละสอนข้อเจ้าเห็นข้อเจ้าเลี้ยวละหงเลี้ยวงามคอยละอยากได้ <laughs> หรือเห็ดข้อ จะไปตัด ตัดไขมันบ่ฮะจังไหน ถือไขมันบ่ เขามีวิธีเฮ็ดของเขาล่ะพูดถึงว่าศัลยกรรมศัลยกรรมเสริมความงามเจ้าสิเฮ็ดอีหยังเจ้ามีเงินหลายปานใดแค่นั้น เฮ็ดได้เบิด กาแฟพี่น้องณตอนนี้สามโมงกว่า วันนี้ว่าสิอัน ว่าสิออกไปหน้ากินข้าวปั่นกินข้าวกินหยังสิออกไปหน้าบัดนี้ลูกเพิ่นว่าแม่ ไอ้ทางกรมที่ดิน ทางอบต เขาสิมาให้อัน ไปเสียภาษีพะนะก็เลยเอาโฉนดออกมานี่ยายบลบ่ได้ถ่ายเอกสารไว้ก็สิได้ให้เขา เบิ่งข้อมูลในโฉนดจริงนี่ล่ะ ไอ้แล้วก็สิเอามาเก็บไว้ บ่ได้ถ่ายเอกสารเขาเบิ่งแค่หมายเลขโฉนดซื้อดอกหมายเลขโฉนดแล้วก็ ลงข้อมูลในคอมแล้วก็เฮาก็เอานี่ขึ้นมาไว้มันบ่ไปถ่ายไว้ ก็ไปเอาของเฮาไปดอก นอนดึก ปวดหัว หวานไปตากไปว่ามันมันก็บ่แดดดอกทั้งไป ไปถืออากาศข้างนอกมันบ่ ตอนเช้ายายบลก็จามอยู่แล้วถ้าอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่ะยายบลจะจาม จามแล้วบัดนี้มันสิแซ่สมอง มันสิแซ่สมองผัดบ่กินผัดบ่กินยาอีตอนเช้าน่ะคือ เฮาบ่กินยาบัดนี้ก็ไปเฮ็ดงานก้มๆเงยๆก้มๆพอตกยามคืนมา อาบน้ำอาบในแล้วก็เขาเรียกกินยาแล้วก็เข้านอนแม่นบ่ ก็คุยกับพ่อใหญ่ คุยกับเรา ตอนยายบลอาบน้ำอาบหยังมาแล้วหั่นล่ะ เราโทรมาก็เลยคุยกันพ่อใหญ่ยูเค บัดนี้ สิเข้านอนแล้วก็เลยส่ง อ่ากุดไนมาบ่ได้โทรส่งข้อความเมื่อคืนนี่บ่ได้โทรโทรคุยกันแต่ตอนแลง ก็เลยถามกันแบบยาว ถามกันยาว คุยโดนเมื่อคืนคุยกันโดน ยายบลถามแล้วว่า บ่ถามหลายบ่ถามโดนแล้วนะตั้งแต่คุยกันที่ว่าฮู้ฮู้เรื่องว่าเราสิ มาเดือนกันยาตุลา แล้วว่าถ้าเรามาได้เราสิลาประมาณ กลางเดือนกันยา สองอาทิตย์แล้วก็ไปต้นเดือน อ่าตุลาสองอาทิตย์มันจะเป็นควบกัน ตุลากันไอ้กันยาตุลา เราสิลาสี่อาทิตย์ระหว่างสี่ ฉันไปแน่นอน ให้ฉันลางานก่อนฉันก็สิบุกตั๋วบุกหยังฉันลางานได้ถ้าฉันลางานได้ฉันก็จะได้บุกตั๋ว ระหว่างสี่คุยกันแต่กี้เนาะเฮาอยู่บนก็เลยมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟัง ว่าพ่อใหญ่ เราสิมาช่วงนั้น อืมก็มาเว้าสู่กันฟังบัดนี้ เดี๋ยวผมก็เลยถามต่อมาอีกเดี๋ยวผมก็เลยถามว่า อยู่บุกตั๋วละยังอยู่ลางานละไปแล้วละว่าฉันยังบ่ทันลางานฉันยังบ่ทันได้บุกตั๋วฉันคิดว่าฉันจะว่างๆฉันสิอ่าเสิร์ชหาเบิ่งไฟบินแล้วฉันก็สิไปลางานมันสิได้บ่ อืม ก็เลยแล้วไป คือเฮาอะ บ่อยากไปจู้จี้เขาแม่นบ่ ก็อยากเขาคุยกันยังบ่โดน ยังบ่ทันได้ถึง สี่ห้าเดือนเนาะบ่ทันถึงครึ่งปี ระยะการที่คุยกันนี่คือประมาณตั้งแต่เดือน เมษา เมษาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเออประมาณสามเดือนกว่าๆนี่แหละสามเดือน เข้าสามเดือนแหละ อันนี้ <coughs> ผมก็เลยถามแล้วนั่นแหละแต่ว่าอยากมาบ้านอยากมาบ้านฉันบ่อยากมาเมืองไทยบ่โน่นนี่นั่นเออ เราก็เลยว่าสิมาแม่นบ่เขาก็เลยได้ ข้อมูลจากเล่าเรื่องเล่าจากเล่าคำตอบจากเล่าแล้วผมก็เลยมาเว้าสู่ฟัง เออว่าเราสิมาอยู่เราสิมาเดือนนั้นเดือนนี้เขาก็เลยมาเว้าสู่กันฟังแล้วก็คือเลี้ยวไปแล้วยายบงก็คือถามกับเราเรื่อยๆแต่ก็บ่ได้ถามบ่อยเพราะว่า เขาก็ บ่อยากไปเร่งเร่งรัดเขาหรือว่าบ่อยากไปกดดันเร่งรัดอีหยังเขามากนัก เขาก็สิเบิ่งเฮาคือกันว่าเป็นตามาหาบ่ การคุยกันหยัง เขากับเฮาคุยกันเข้าใจกันบ่อิหยังเขาก็คงกับคงจะเบิ่งอยู่นั่นแหละแต่ เราก็แบบเสมอต้นเสมอปลายสม่ำเสมอสินะทุกคน เมื่อคืนยายบงก็เลยถามอีก มันไกลแล้วเด้ อยู่ลางานได้บ่ยายบงเลยว่าจั่งซี้ มันเหลือเวลาอยู่บ่โดน อยู่คืออยู่อยู่คือบ่บอกให้ฉันฟังว่าอยู่ลางานได้หรือบ่ได้ แล้วก็ อยู่อั่น สิบุกตัวบุกหยังอีหยังจั่งใดอย่างนี้นะยายบงก็เลยถามนั่นแหละ เราก็เลยว่า ฉันถามแล้ว ฉันว่านี่บอกให้อยู่ฟังฉันถามแล้ว ฉันถาม ฉันถามบอสถามบริษัทแล้ว เขาบ่ทันให้ลา เขาบ่ให้ลาเพราะว่าหยังคือ ที่ยายบนเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแล้วว่า เราไปได้อ่างานโปรเจกต์ใหม่นี่มันบ่ <coughs> เขามีสัญญาหกเดือน เราทายให้เบิ่งอ่ะบ่อนเฮ็ดงานเราอ่ะคือมันเป็นบ่อนใหญ่มาก เขามีสัญญาบริษัทเราเขาไปร่วมทำเนี่ย <coughs> คือแต่ละบริษัทเขาจะรับเหมาเป็นแผนกแผนกไปมันบ่เป็นเป็นเป็นงานเป็นงานไปว่าของพวกพ่อใหญ่ ยู เค นี่เราสิไปเฮ็ดเป็นพวกอ่าเทคอิหยังก็อิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับพวกไฟฟ้าเกี่ยวกับพวกหยังนี่ล่ะ บัดนี้ สัญญาของเราน่ะก็คือ หกเดือนต้องทำให้เสร็จ หกเดือนต้องทำให้เสร็จถ้าบ่เสร็จก็คือคุณจะต้องโดนปรับ บริษัทเราเนี่ยจะต้องโดนปรับ <coughs> เราเลยบ่ เราก็เลยบ่ได้ลาเขาบ่ให้ลา <coughs> เขาให้งานให้เสร็จซะก่อน บ่เสร็จถ้าบ่เสร็จ ก็คือต้องหยุดเทศกาลนี่ก็ต้องหยุดแล้ววันนี้เราสิลาช่วงนั้น เราจะลาต่อช่วงนั้น อืมแล้วว่าฉันจะลาต่อช่วงนั้นเลยก็คือจะลาจากคริสต์มาสพี่น้องบัดนี้ ก็สิเลื่อนไปเป็นคริสต์มาส จังสิได้มา กันยาตุลานี่ไม่ได้มาแล้วนะคะ บ่ได้มาแล้ว หลายคนก็รอ ก็รอคือยายบนนี่แหละหลายคนก็รอว่าพ่อใหญ่สิมาแท้บ่ สิเป็นผู้จังใดอีหยังประมาณนี้แต่ว่ายายบลขอออกตัวไว้แล้วว่าจะบ่เอาเล่าออกสื่อ จนกว่าจะแน่ใจจนกว่าจะนู่นนี่นั่นทุกอย่างยายบลยังสิเอาเล่ามาออกกล้องน้ำอีหยังสินะ ก็คุยกันแล้วตรงนี้ประเดี๋ยวเมื่อคืนนี่ก็เลยคุยกัน รู้เรื่องเลยล่ะรู้เรื่องแล้วนะคะว่า บริษัทของเขายังบ่จบแพ็คนี้ งานไม่เสร็จ แล้วงานมันเร่งรัดด้วยมีสัญญาแค่หกเดือนถ้าไม่เสร็จบริษัทจะโดนปรับ ก็เลยว่า เอออันนั้นใครจะเข้าใจว่ามันเป็นข้ออ้างหรือเปล่ามันเป็นอย่างสั้นอย่างสี่หรือเปล่าเราเราสามารถคิดไปได้ สามารถคิดไปได้นะคะทุกคน อืม เจ๊บนเองก็สามารถคิดไปได้เหมือนกันว่ามันแมนบ่ว่ามันตัวกูตีบ่มันเป็นข้ออ้างว่าอยากมาเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนหน้าเลื่อนหลังหรือเปล่าเออยายบนก็สามารถคิดได้เหมือนกันนะคะแต่เราไม่ได้ไปแบบ เออบ่ได้ไป บ่ได้ไปกังวลหรือว่าวอรี่ตรงนั้นนะให้ให้มันมากนักอะไรจะเกิดอะไรจะเป็นไปก็ให้มันเป็นไป เพราะว่าเฮากับเขาก็บ่ได้บ่ได้เป็นอย่างกันยังไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบ เออ เสียตัวเสียหยังให้กันเป็นผัวเป็นเมียเป็นคู่รัก เต็มร้อยแล้วมันไม่ใช่แค่คนคุยทุกคน แค่คนคุยแล้วก็คนให้ความหวังกันแค่นั้นเองเออ ปะนี่ ถ้าเขาจะมาถึงเวลาเขาก็ต้องมาถ้า เขามาไม่ได้มันยังไม่ถึงเวลาเขาลางานไม่ได้หรือนู่นนี่นั่นเหมือนที่เขาพูดอันนั้นมันก็เป็นเหตุผลของเขาหรือจะเป็นเหตุผลแบบเหตุผลแบบเรื่องจริงหรือจะเป็นเหตุผลแบบไม่จริงเขาบ่สามารถรู้ได้นะคะทุกคนก็เลยเป็นอันว่ายายบนก็รู้มาแบบนี้ก็เลยมาเว้าสู่ฟังแบบนี้ แต่ก็มีนะว่ายายบนก็เตือนมาว่ายายบนอย่าไปเชื่อมากนะ ยายบนมีประสบการณ์ค่ะ ยายบนเฒ่าปานนี้แล้วแล้วก็ ผ่านผ่านอะไรมาเยอะนะคะเราไม่ได้แบบ โอ้ หวังอะไรลมๆแรงๆทุ่มเทเต็มร้อยปล่อยใจปล่อยอะไรมากมายไม่นะคะทุกคนสบายใจได้นะคะสบายใจได้กับการที่ยายบนน่ะเออจะเฮ็ดหยังลงไปถ้ามันไม่ชัวร์ไม่นั่นจริงๆยายบนก็ไม่ไม่ตัดสินใจนะคะบ่ตัดสินใจคนใดคุยแล้ว สบายใจถึงจะมาได้ไม่มาได้ก็ไม่เป็นไรคุยไปมือๆไปเป็นเพื่อนไป แต่ถ้าคนไหนคุยแล้วไม่สบายใจเขามาแล้วเหมือนกับ มากดดันคือเฮาคือเฮาไปกดดันเขาอย่างเสียเออจังสั้นเธอต้องจังซี่เธอต้องจังสั้นอันนี้ยายบุญก็ไม่คุยยายบุญก็บอกไปคือกันนะคะมิฉะนั้นแล้วเราก็เลยไม่อยากไปเซ้าซี้ไปกดดันอะไรเขามากมายปฏิว่ามึงคือโพดเทกูยากงานตัวกูเฮ็ดงานกูก็เมื่อยบ่แห้งแล้วเออมึงยังสิมาให้กูเฮ็ดจังซั่นจังซี่ตามใจมึงให้ได้ดังใจมึง เขาอาจจะเกิดการรำคาญหรือเบื่อหน่ายแล้วก็ ไม่คุยกับเราเลยก็ได้นะคะเขาก็เลยแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็เอาฟังไปเออเนาะทุกคนเนาะสรุปแล้วก็คือนะสรุปแล้วก็คือกันยาตุลาพ่อใหญ่ไม่ได้มานะคะทุกคนจะมาได้ก็เป็นคริสต์มาสนะคะพุละปีใหม่ อืมปีใหม่ ประมาณนั้นเพราะว่า เทศกาลปีใหม่เนี่ยยังไงเขาก็ต้องหยุดอยู่แล้วนะคะแต่ว่า ด้วยความสำคัญใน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 เทศกาลคริสต์มาสเนี่ย เขาให้ความสำคัญนะอยู่กับครอบครัวอยู่กับ คนที่ เป็นคนสำคัญสำหรับเขาหรือว่านู่นนี่นั่นนะคะแต่เขาเลือกที่จะมาหาเราก็โอเคนะคะก็ถ้าเขามาได้ เราก็ดูไปกาลเวลามันเป็นเครื่องตัดสินนะคะทุกคนนั่นแหละหนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน ถึงมันจะ มันก็ประมาณนั้นอยู่นะอ่าจังยายบุญคุยกับพ่อใหญ่รู้นี่นี่ยายบุญคุยเดือน ปลายเดือนกรกฎาเนาะ ปลายเดือนกรกฎา บัดนี้เรามาหายายบุญได้ก็ เดือนธันวาวันที่ยี่ ยี่สิบเอ็ด ธันวา ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสามธันวารอบแรกหนึ่งอาทิตย์ที่เรามา ก็เป็นเวลาก็หลายเดือนนะอ่ากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาก็เกือบหกเดือนเราจึงค่อยบินมาหาอันนี้ก็ประมาณนั้นเอายายบนคุยประมาณปลายปลายเมษาเนาะก็มาไล่เอาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอ่ะก็เจ็ดเดือนเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนนะคะ เจ็ดเดือนกว่าๆประมาณนั้นก็ใช้เวลาที่คุยกันทุกวันเนี่ยระยะเจ็ดเดือนเนี่ยก็พอจะเข้าใจพอจะรู้เรื่องเล่าโน่นนี่นั่นแล้วล่ะนะถ้าเพิ่นมาได้ก็บ่ถือว่านานบ่ถือว่าเร็วนะคะก็อยู่ในช่วงที่เราพอจะดูใจกันออกแล้วนะคะนั่นแหละสรุปนะคะสรุปแล้วมาบอกเรื่องพ่อใหญ่สู่ฟังว่าไม่ได้มาแล้วนะคะ กันยาตุลาจะมาเป็น ธันวานะคะเป็นธันวาคริสต์มาส อืม จั่งซี้ล่ะยายบลก็ได้งงๆแงๆจั่งซี้ล่ะ เพื่อน เอฟ ซี โทรมาคุยแหน่ เฮ็ดคลิปเจ้าของแหน่ แชทคุยกับผู้นั้นผู้นี้กับผู้บ่าวแหน่ ค่ำไปเบิดเวลาไป มีเวียกก็เฮ็ดไปนะทุกคนก็ประมาณนั้น ของก็เฮ็ดขายก็มื้อวานก็ไปส่งของ พอรับออเดอร์มาเราก็ให้ลูกไปส่งให้นู่นนี่นั่นก็บ่ได้มีหยังมากมาย อืม ใช้ชีวิตแบบสบายๆไปก่อนเฒ่าแล้วทุกคน อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเนาะประมาณนั้น เอาบ๊ายบายทุกคนทำนั่นละ